นี่ค่ะเขาจะใส่อะไรนะผักอะไร
ผักแกนขม
กลางทุ่งนาเราก็เก็บมากินได้ เอ้ส้มผักได้ไหมพี่
ไม่ไม่ค่ะ อันนี้ใส่
คำสองคำแล้วมั้งคิดมันกินไม่เป็น อืม สวัสดีค่ะ แฟนทางบ้านยายม่อนเรียกมาดู มาดูอะไรเอ่ย ปลาดปลา ใครเอามาขายเนี่ย
เอ่อ
โอ
ลูกพี่แดงเขาไป
้
ไอ้นี่เมื่อคืนนี้
อุ๊ย อันนี้ขายยังไงคะเนี่ย
อันนี้มันเจ็ดสิบสองบาท
อันนี้ล่ะคะ
อันนั้นมันโลสี่กำลังคิดอยู่ค่ะน้องเพชร
อืม และนี่ล่ะคะ
อันนั้นอันนั้นสองร้อยสี่สิบ
โอ้อันนี้ก็ต้องคิดเป็นโล โอ้โห
สองโล
อืม สองโล ปลาตัวใหญ่มากเลย โอ้โห ปลาช่อนค่ะ แล้วก็สะเดา
สะเดาหวานไอ้นุชเอามาโอ้ยไอ้ไอ้นี่เอามา
พี่ดวงใจ เอ้ย คุณดวงใจ อ๋อ คุณดวงใจเอามา
ต้มอันนี้เพิ่นว่าโอ้ยมีพวกกระเดาบ่มีปนมีปน
ปน เดี๋ยวปน ปนใหม่ๆเลย
นั่นแล้วอยู่หัน
โอ้โห ส่วนนี้อาหารยายม่องก็ โอ้โห ทำไมแมงวันอาละวาดอีกแล้วแม่เอาต้องเอาพลาสติกมาแล้วแหละ
โอ้ยสั่งเขาอยู่เขาบ่ทันเอามาให้
อ้าวเหรอ ยังไม่มาอีกเหรอ ไม่หนูเห็นอยู่มีแผ่น
อ๋อก็ไปบอกมันก่อนว่ามีพิมพ์สิสั่งให้ก็เลยมันก็ไปืบอกอันอีจอย
อ ม ทีมต้องบอกมันหลายๆรอบ เพราะว่ามันขี้ลืมทีมน่ะ
บอกอีจอยสั่งให้
อ๋อ นี่ค่ะ โอ้โห เต็มเลยค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นค่ะ
นั่นนั่นอันนั้น
เอี่ยง
จังหม้ออยู่ในตู้เอาขึ้นมา
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะโอเคอย่ามองโหนี่นะคะ
ฝานแตงโมให้ค่ะ
เมื่อกี้นะคะ ที่ถ่ายปลาไปนะคะ ก็มา มาจากของลูกชายพี่แดงนะคะ
มาถ่ายผักแกงขม
นี่ค่ะเขาจะใส่อะไรนะผักอะไร
ผักแกนขม
ผักแกงขม
ผัก ผักแกงขมนะคะ จากจากทุ่งนาเลย
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวป้าไปซี่ไปรีวิวให้ดูนะ กลางทุ่งนาเราก็เก็บมากินได้
จ้ะ
แล้วจากนาเราเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่มีสารพิษแน่นอน
ผัก ผักปลอดสาร
เออ มันจะออกรสชาติ หนูเคยกินเด็กๆขมๆหน่อยๆอุ้ย
ออกขมขม ขมขมหน่อย
นี่ค่ะ โอ้โห แล้วจากทุ่งนาค่ะ จากทุ่งนาเลยนะคะ แล้วก็เขาจะใส่นี่ค่ะ
เป็น เป็นยาด้วยเลย
แม่เขาก็ แม่เขาก็แกงเรียบร้อยแล้วค่ะ ป้าพิชี่ชิมไปแล้ว กินไปแล้วนะคะ ปั้นกินกับข้าวเหนียวไปเมื่อกี้ค่ะ แต่เนี่ยค่ะเขาจะใส่ อันนี้ยังไม่ได้ใส่นะคะ นี่ใส่แต่ต้นหอม อร่อยมาก แต่นั่นเขาจะ ใส่กินตอนเที่ยงกันค่ะ พี่แดงเพิ่งไป นั่นมาจากจากนาเราค่ะ อูเมื่อก่อนตอนเด็กๆ มันมาทำไอ้ไอ้ไอ้ส้มผักได้ไหมพี่
ไม่ไม่ค่ะ อันนี้ใส่ทำส้มผักไม่ได้
อันนี้ มันทำยังไงได้อย่างเดียวนึ่ง
ก็มานึ่งมาลวกจิ้มน้ำพริก
ลวก น้ำพริกได้ใช่ไหม
ค่ะ
เขาบอกสรรพคุณดีนะ เป็นยานะ เนาะเป็นยาระบายนะ ยาระบายดีมากเลยนะ
ใช่ใช่ ยาระบาย
ใช่อ่อนๆ คนที่อือไม่ค่อยนั่นอันนี้เนี่ยดีมากเลย โอ้แล้วจากทุ่งนาเราเราสบายจากจากที่อื่นยังหลอนๆอยู่ แต่ถ้าจากที่เนี่ย
กลัวเขาใส่สารพิษ
เออจากที่นี่เรารู้ เรารู้เพราะเราทำมาใช่ไหมพี่แดง ค่ะ ก็นี่ค่ะ อาหารเดียมองก็จะมีลวกผักลวกอะไร ทีมงานเราถึงแข็งแรงนะเพราะว่าเราเน้นเลี้ยงผักค่ะ เราเน้นเลี้ยงผักค่ะ เมนูผักนี้ต้องมีตลอดค่ะ ก็ นี่แหละค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
เสียครับยังไม่ไปอ่ะ
ส่วนอันนี้นะคะก็ลวกค่ะ ที่ เนี่ยค่ะที่คุณดวงใจเอามา ก็โอเคนะคะ
โอ้นี่นะคะ
หลังจากลูกหลานนะคะ ทอมเทิมกลับไปแล้วนะคะ เมื่อวานเราก็ไปอำนาจมา ส่วนวันนี้นะคะยายม่องจะส่งท้ายค่ะ จะทำปะแซะแปะซะค่ะ แบบนึ่งค่ะ ป้าบิซี่ก็ไม่เคยกินค่ะ แปะซะแบบนี้เคยกินแต่แบบทอดค่ะ แม่ก็กำลังก่อไฟนะคะ นี่ค่ะ ปลาช่อนค่ะ ที่ ที่ป้าเพรชชี่นั่นไปค่ะนี่ค่ะ แม่เขาก็จะทำการนึ่งค่ะ จะทำแปะซะค่ะ มันจะพอกินไหมนี่แม่ มีสองหัวเหรอ ไม่มีเนื้อ
กูเอาไว้เรื่องขากินใหม่
อะไรอ่ะแม่ จะทำแป๊ะซะแล้วคนตั้งหลายคนแต่จะมากินแค่นี้มันจะโอ้โห มันบ่พอดอกแม่
แต่มาเอียบใส่กันที่กูเอาไว้กูว่าสิแกงใส่บัวขาแม่มันละไมเนาะ
เอ อ เออ เอาสดสดหนูก็ยังบอกเอาแต่หัว ตัวเองกินหัวได้แต่คนอื่นน่ะ อย่างหนูหนูไม่กินหัวนะ จะเป็นเนาะเยี่ยมหม่องนี่ก็โอ้โห อีหลีเด้ <laughs> เสียงกินเป็นเป็นคือว่าว เออ
แม่นว่าสิเอาแกงใส่บัวก็เลยเอาไว้
เออ จะเอาไว้ทำไมแล้ว มันไม่คู่แขวกันดอก
ยังสิ
อ๋อ สองเหรียญ
สาม สี่
โอ้ยแม่ อันนั้นแม่เอาไว้แกงเหอะ ก็อันนั้นใหม่ เอาเป็นตัวไม่ใช่เหรอแปะซะน่ะ หรือยังอ่ะ
มันสิเบิมันสิเอานี่ล่ะข้านตัว
เออ โอเคแล้วแต่เพราะว่าจะจะจะแกงใหม่ก็นั่นใหม่มันถึงสด
จังอันนี้จังสิ
มันถึงจะสดไง โอ้ยอย่ามองเอาหัวไว้อะตัวนางเอาไปซ่อนค่ะ จะแม่นเนาะไม่ต้องมานั่นเลยนางอายค่ะ ลูกจับผิดได้ค่ะก็ยังว่าอยู่ทำไมมีแต่หัว เออ เอาหัวให้คนอื่นกินค่ะ ตัวนางซ่อนไว้ค่ะ ไว้กินคนเดียว จะแม่นเนาะเสียงกินเป็นคักค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูน้ำจิ้มนางค่ะ
ส่วนน้ำจิ้มทั้งนั้น
ถั่วตัดแม่ซื้อมายัง
น้องแท่นมันมาใส่
ถั่วตัด บอก
เอามาเบิ่ง
โอเค
เบิ่งน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มก็ตั้งแต่ที่ปีใหม่นะคะ ที่น้องแทนทำเหลือค่ะ ต้องถามดูว่ามี
อันนี้ก็บอกเพื่อตัด
บอกอ๋อ น้ำจิ้มอันนี้ อ๋อ มันใส่แล้ว เออ โอเค โอเค มาไว้ข้างนอกเลยแม่ มันจะได้ไม่เย็น
เนี่ยนี่
เยมองนี่คืออาหารเยมองนี่แกจะทำอะไรแบบง่ายๆนะคะ โอ้โห แต่มันเหลือเยอะเนาะ แทนเวลาเขาทำน้ำจิ้มก็ทำเยอะ
ว่าผู้ใดโอ้เมื่อใดอยากกินอันนี้มาเอาเด้อ
ผักเผือกแม่ซื้อมาแล้วใช่ไหมคะ เรียบร้อย
บ่ได้เอาแต่อัน ผักอันนี้
ผักกาดขาวมีไหม
บ่
อ้าว ลืมหรือว่ายังไง
นี่แต่หอมบ่นี่
มันต้องกินกับผักกาดขาวไม่ใช่เหรอไอ
แต่กะหล่ำ
ไอ้แปะซะนี่
กะหล่ำก็ได้
ก็คุยกันอยู่เมื่อคืนนะแปะซะมันต้องมีกะหล่ำ
มันลืมมันบ่มี มันมีแต่ผักอันนั้นมันบ่ได้เข้าตลาด
อืม
นั่นบักม่วง
อือฮึ
ที่เราบักหูดย่ายแดงเอามาให้
ป๊าด
แซ่บเด้อว่า
บักหูดที่ว่าใส่ส้มตำมานะ
อืออือแล้วว่าออก
บักหูดไม่ใช่มะกรูดนะคะ
บักหูดบ่แม่นบักกูด บักกูดก็
เออ เนี่ยมะกรูดนี่ค่ะ มันจะลูกใหญ่ค่ะ และอ่าผิวมันจะเรียบกว่ามะกรูด มะกรูดมันจะ
มะกรูดมันก็
มันจะมันจะเล็กกว่านี้ แล้วผิวมันจะอ่าหยาบกว่านี้ นี่ค่ะ อันนี้จะใส่ส้มตำอร่อยค่ะ แต่กลิ่นมันจะหอมสู้มะกรูดไม่ได้
เรา
ตอนแรกก็คิดว่ามะกรูดไม่ใช่แม่บอกบักหูด มะหูด
บักหูด
หอยหีบสระอูดอเด็กหูด
บักหูด
ส่วนอันนั้นมะ
บักกูด
มะกรูดกอไก่อันนั้นนะมะกรูดเนี่ย เอองี้หน่อยมันถึงโอ แต่คิดอย่างเก่งก็กินคำสองคำแล้วมั้งคิดมันกินไม่เป็น อืม ก็วันนี้นะคะ เล็กๆนะคะ ส่งท้ายค่ะ ส่งท้ายก็ปลาก็นี่แหละค่ะ นัดเตี้ยก็เอามาทิ้งไว้นะก็ นี่มีแต่พวกพวกเราค่ะสามสี่คนโอ้ยเป็นแต่แสบเถอะเนี่ย เนาะโอ้โหน่ากินมากแปะซาเแม่เขาก็หมักอย่างดีเลยนะคะใส่ทั้งพริกนะคะโขลกทั้ง กระเอ่อกระเทียมค่ะตะไคร้ตะไคร้นะคะแล้วก็มีรากผักชีนึ่งด้วยกันอย่างนี้ด้วยค่ะ อือฮึ นี่ค่ะ กินกันแค่นี้ค่ะ ส่งท้าย ทีนี้กินอีกทีสงกรานต์นะยายม่อง <laughs> อันนี้เดี๋ยวก็อันนี้ที่ไปซื้อต้มส้มตำยายเพิงมากับมันหวานค่ะเดี๋ยวต้องมาสับมะละกอใส่ค่ะ ค่ะโอเค มา เจือดเจือดค่ะเจือดเจือด เจือดเจือดน้ำกันค่ะ
บักฮุงจ้ะ
ว่าเพลงของพี่แอส <laughs> ติดลิขสิทธิ์แน่นอน
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
แม่นอันนี้มัน เป็นมันเป็น
Even when there's no hope, you can still go.
อันนี้มัน เป็นอันนั้น แม่อันนี้มันเป็น
I never answer to no, man, I still go.
วิดีโอ
Go,
music แต่อันนั้นมันมัน
go, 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 go,
แม่นบักเดียวกันแต่อันนั้นมันใส่วิก มันก็เลยลูกเครื่องอ่ะ อหย่างอ่ะดำดำอ่ะ
Hustle hard, hustle every single day.
เออ
I'll be making moves till I'm buried in my grave.
แม่
Uh, to the system, I don't wanna be a slave.
แต่เด็กหน่อย
แม่น
I've been doing shit my way,
เอ๊ะอย่างเดียว ว่ามีผักกาดขาวเนาะ
or the highway.
นี่กะหล่ำอยู่
And in the driveway is a nice range.
อืมมันก็บ่เข้ากันคือผักกาด ขาวแล้ว
Cause I grind through the climb, I invite pain.
กินแม่มันตามสูตรตามกิน
You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain.
คนลาวนี่ก็ผู้งาม
Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need.
เอาก็คนลาวเดี๋ยวนี้เขา เขากับพี่น้องเขาเนาะ
Your mind's got the key ingredient, it's belief.
พี่น้องในไทยกับลาว
แม่น
They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy.
มาค่ะมากินด้วยกันค่ะแฟนทางบ้านอันนี้น้ำจิ้มของน้องแทนค่ะ
Even when you feel low, you can still go.
Even when you feel slow, you can still go.
มันว่ามันหลอกมันสด
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
บ่รักต้นบักร้อย
go, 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 go,
โอ้โหวันนี้พบพเนจร <laughs> อันนี้ อันนี้
เดี๋ยวหลงรักสีดำเดี๋ยวกะจังทายจน